สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งกะ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขชมตัวเลขก็มาชมต้นบักพริกดกๆก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนน้อยๆของฉันบนดาดฟ้าค่ะพี่น้องค่ะ งามเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากตำแจวมาเก็บเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ดกมากๆเลยค่ะพริกกะเหรี่ยงค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาของพี่ควายนำโชคมาฝากค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสอง สำหรับคลิปนี้ก็มาให้เบิ่งสามแบบสามแอดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากขอบพระคุณ ไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ พี่ควายคนโกนี่เห็น ออกมาสองแบบ สองใบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จริงหรือปลอมกะพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เอาสถิติย้อนหลังให้เบิ่งนำค่ะพี่น้อง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด สี่แปด สี่เก้า สี่เก้านี่กันยายวันก็มักมักค่ะไปควานซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาค่ะเขา แปดห้าห้าแปดเนาะค่ะเนาะ งวดถอยหลังไปอีกอะเข้าค่ะพี่น้องค่ะนี่เขาทั้งบนทั้งล่างหนึ่งห้า เจ็ดห้าก็หนึ่งหกค่ะพี่น้อง ส่วนมากสิเขาตกกลับเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ก็เขาเก้าห้าอันตัวนี้เขาตรงๆค่ะ ค่ะแบบตรงๆเลยนะคะพี่น้องเด้อ ของแอดท่านนี้สิให้มาหางเดียวค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าให้มาสองใบ ใบนี้ เด่นล่าง เก้าสองสองเก้าเนาะค่ะงวดสถิติที่ผ่านมากับเขาแบบตรงอ่าแบบตรงๆค่ะ แอดท่านนี้ให้มาสองใบเด้อค่ะพี่น้องค่ะใบหนึ่งเก้าสองใบหนึ่งเก้าสี่เลขบ่หลายหางเลขบ่หลายตัวเลยนำมาฝากมาตอนเพื่อนๆให้เบิ่งให้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขมันบ่หลายหาง นี่ค่ะเก้าสี่สี่เก้าเจ้าเดียวกันค่ะ เด่นล่างคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ที่ผ่านมากับมันกับเข่าเนาะค่ะตามสูตรของเพิ่นขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะเก้าสี่สี่เก้านี่ก็ไปชนกับพี่ควายนำโชคเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นของแอดทันที่สองสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ แอดทันที่สามแอดทันนี้ เลขกสิหลายตัวเนี่ยแต่ว่าก็เข้าบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ อ่าสถิติย้อนหลังกับมีมาให้เบิ่งคือกับคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าเลขหลายตัวแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่แต่พี่น้องสิเลือกสิ มักค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมีเลขชนกัน กับพี่ควายกับแอดที่ผ่านมาเนาะค่ะเก้าสี่สี่เก้านะคะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เยวันนำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ สถิติย้อนหลังอยู่ท้ายๆคลิปด้วยค่ะพี่น้องเด้อร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนค่ะมื้ออื่นนี่ขอให้ได้เป็นเศรษฐี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อจ้ะเด้อ